สวัสดีครับผมอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชานะครับวันนี้มาบอกบุญใหญ่สำหรับแฟนเพจมหายันรวยทุกท่านนะครับ เป็นข่าวดีนะฮะที่เราได้ เป็นประธานในการสร้างโบสถ์วัดคำชะโนดนะครับมาร่วมบุญกันนะครับ ที่คำชะโนดเนี่ยฮะถือว่าเป็นศูนย์รวมแห่งความศรัทธาของคนที่ศรัทธาองค์พญานาคนะฮะ การสร้างโบสถ์ในครั้งนี้อาจารย์ได้ทำเหรียญที่ระลึกนะฮะเป็นองค์พญานาคนะฮะสวยงามเลยทีเดียวมีด้วยกันทั้งหมด7สีนะครับมีสีกะไหล่ทองมีเงินเงานะฮะเงินลงดำเป็นเงินแท้ๆนะครับ3ก็เป็นสีสามกษัตริย์อันนี้สวยงามมากนะฮะสำหรับผู้หญิงนะครับ4ก็เป็นสีทองแดงแต่ตัวองค์พญานาคเป็นเงานะฮะตัวเหรียญเป็นลมดำแล้วก็มีพญานาคลมสีนาคลมดำ สีทองเหลืองลมดำแต่ละแบบสวยเหมือนกันหมดเลยนะเป็นแบบเดียวกัน ชอบสีไหนเลือกสีนั้นนะฮะร่วมบุญมาก็ได้ของที่ระลึกไปนะครับถือว่าเป็นที่ระลึกนะฮะจัดสร้างไม่มากนะครับใครสนใจ ที่จะร่วมบุญด้วยก็ถือว่ามีบุญร่วมกันนะฮะ ใครได้บูชาเหรียญไปหรือร่วมบุญไปอาจารย์ก็ขออำนวยอวยพรให้คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ ขอให้เงินทองไหลมาเทมาครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้มีชีวิตดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้นทุกท่านนะครับสวัสดีครับ